มาแล้วมาแล้ว วันนี้เป็น นี่พระกรุไหม
พระกุครับพระกุ
พระกรุนะองค์นี้เนาะเขาเรียกว่าพระกรุโคนสมอ
ครับ อ่า
ใช่ไหม
พิมพ์โคนสมอ
องค์นี้ค่อนข้างใหญ่นะดูจากมือผมเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากเลย
อ่า ครับผม
เนาะ แต่ว่าองค์นี้ชำรุดนะเพื่อนยังเก็บไว้เลยเนาะ
เพราะว่าเราเก็บว่าถ้าจริงๆแล้วหนึ่งเป็น
เนี่ย
ถ้าเปรียบเทียบอายุก็คือเปรียบเสมือนวัตถุโบราณอ่ะมีอายุเยอะอ่ะ
อ๋อ องค์นี้
อ่า
อายุเยอะมากเลยใช่ไหมประมาณไหนครับยุคไหน
อ่าก็ ถ้าเรานับจากกรุงศรีอยุธยาเราเนี่ยมันก็ประมาณ200-300 ปีอะครับน่าจะ300กว่าปี
อันนี้อยุธยา ช่วงต้นๆกลางๆหรือปลายๆครับเนี่ย
ก็คือน่าจะเป็นอยุธยาตอนต้นเลยอะครับเออใช่
กะว่าที่เพื่อนศึกษามา อ๋อตอนต้นเลย โอ้ สมัยก่อนเขาทำพระค่อนข้างองค์ใหญ่เนาะ
เพราะว่า
อันนี้ไม่น่าจะห้อยได้น่าจะแบบว่าแบบ
เพราะว่าการสร้างพระของคนสมัยโบราณเนี่ย คือเป็นการสร้างเพื่อสืบทอดพระศาสนาเพราะว่าจะไม่ได้สร้างเอามาไว้พกติดตัวแขวนอะไรพวกนี้
ไม่ได้ให้มาห้อยพกติดตัว สมัยก่อนเขาคิดกันอย่างนั้น
เพราะว่าคนสมัยโบราณจะพกแต่พวกเครื่องรางพวกผ้าประเจียดตะกรุด
เครื่องรางผ้าประเจียดตะกรุดเสื้อยัน
อ่า ใช่จะเป็น
หรืออาจจะมีรอยสักบ้าง
อ่าเป็น
แต่พระเนี่ยไม่ได้นิยมในการสร้างพระองค์เล็กๆเพื่อจะมาพกไปนู่นไปนี่อ๋อ
ไม่มีไม่มี อ่า อ่าใช่ เมื่อก่อนนี้คือแบบว่าแม้แต่ แบบว่าในบ้านเนี่ยก็จะไม่มีพระไม่มีอะไรนะไม่มีหิ้งพระเหมือนแบบว่า
อืม
ยุคปัจจุบันเหมือนทุกวันนี้นะ
อืม คือคุณจะไหว้พระคุณก็ไปวัดไปนู่นไป่นี่ไม่ใช่ว่ามีหิ้งพระอยู่แล้วนั่งไปนี่
ใช ก็ เพราะว่าเขาถือตามเนี่ยเราเห็นนะแม้แต่แบบว่าพระราชวังอ่ะ ก็ยังต้องแยกวัดออกจากพระราชวังแต่ก็ต้องคืออยู่ในที่เดียวกัน
อืม ก็ไปแยกไปทำพิธีกรรมก็แยกออกไป
อ่าก็เหมือนอย่างวัดพระแก้วเนี่ยก็คือก็อยู่ในพระบรมมหาราชวังแต่ก็แบ่งเป็นสัดส่วนไง
อ่า อืม
อ่า
อืม อันนี้ก็เก่ามากเลยเนาะ อันนี้เห็นของเพื่อนเพื่อนเนี่ยเห็นของเพื่อนเนี่ยพระที่แตกหักเสียหายเพื่อนก็ยังเก็บไว้ตั้งเยอะเลยนะ
เก็บครับเก็บ
เสียดายเพราะมันถือว่าเป็นของสะสมเนาะ
ครับ
เพราะเห็นเพื่อนเก็บเยอะมากเลยอ่ะพระแตกบางทีโอ้โห
เพราะส่วนใหญ่แล้ว เพราะว่า ถ้าเราเป็นคนที่แบบว่าเราชอบในเรื่องของพุทธคุณแล้วก็ในเรื่องของ
ศิลปะอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม
ศิลปะต่างๆแล้วก็คือถ้าเรารู้ว่าพระเนื้อผงหรือว่าพระเนื้อดินอะไรพวกเนี้ย
ศิลปะ
เขาจะ กว่าจะสร้างมาเป็นองค์พระได้นะต้องมีการ
อืม
รวบรวมมวลสารนะ มีการเขียนอักขระเลขยันต์ลบแล้วลบอีกกว่าจะได้ผงมาสร้างพระเนี่ย
อันนี้เนื้ออะไรเป็นดินหรือเป็นหินวะเนี่ย
อันเนี้ยก็คือว่าเป็นดินเผาครับแต่ความที่ว่าพระอายุมากแล้วไง
ดินเผาเหรอ อ๋อคือดินเอามาเผา อ๋อ
เนื้อเขาก็เลยจะกลับหรือว่าจะกลายกลับไปเป็นหินนะใช่ไหม
เออผมว่าเออผมจับดูมันเหมือนหินไง
คือคือนี่คือพระมีอายุ เหมือนพวกฟอสซิลอะตอนแรกมันก็เป็นกระดูกอะใช่ไหม
อ๋อ อันนี้ยุคยาตอนต้นๆเลยเนาะองค์ค่อนข้างใหญ่ สวยนี่ก็ถือว่าทำ ท่านทำมาสวยนะพูดถึงว่าเนี่ย
ใช่เพราะว่า
รายละเอียดอะผมว่าสวยนะ นะครับ
เขาจะเรียกว่าไอเนี่ยการย่อมุมไม้12ไง
เนี่ยรายละเอียดสวยมากเลย เขาเรียกพระอะไรนะครับองค์นี้เขาเรียกว่า
คือ จริงๆแล้วพระโคนสมอเนี่ย มันเป็นคำเรียกนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยคือ
อ๋อ
พระเนี่ยสร้างบรรจุกุอยู่ในเจดีย์จะสร้างพระพิมพ์เนี่ยคือจะสร้างเป็นพวกพิมพ์พระประจำวันเกิดต่างๆจะมี
อืม อ๋อ
ก็คือคนเกิด
จันทร์อังคารพุธพฤหัสวันเราพระราหูวันโน้นวันนี้อะไรเงี้ยเออพุธกลางคืน
เนี่ยแบบว่าจะ ตามนี้ตามนี้แต่ก็คือว่าที่มาได้ชื่อโคนสมอก็คือว่า
เออ
เมื่อตอนปีพ.ศ. 2475ที่ว่าเราบูรณะ วัดพระแก้ว
อืม
แล้วก็มีการที่แบบว่าต้องรื้อเพดานโบสถ์อะไรพวกเนี้ย
หลังคาโบสถ์
คือแบบว่าเพื่อไอ้นี่ซ่อมแซมเนี่ย
อืม
ก็คือได้พระ เนี่ยแล้วก็เป็นจำนวนเยอะมาก ซึ่งเขาบอกว่า
อ๋ออยู่บนเพดานอยู่บนหลังคาเหรอ
อยู่บนเพดานแล้วก็
บรรจุไว้อ๋อ
เอามากองไว้ที่ใต้ต้นสมอ
อ๋อ
เขาก็เลยเรียกพระโคนสมอซึ่งว่ามันเป็นกองเป็นภูเขาเหล่ากา
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งว่าเมื่อก่อนเนี้ยคน
คือรื้อบูรณะเพื่อจะซ่อมแซมหลังคาพระอุโบสถที่วัดพระแก้ว
ใช
เจ่อพระชุดนี้ก็เอาไปมันจำนวนเยอะมาก
อ่า
ก็เลยไปกองเก็บเอาไว้ที่ต้นสมอตรงโคนมัน
ใช่ ไม่คือแบบว่าโคนสมอที่ปลูกอยู่
อ๋อ
ที่ปลูกอยู่
ที่ปลูกอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละอ๋อ
ก็คือจะ กองไว้
อ๋อ
คนเขาก็เลยเรียกพระโคนสมอ
อ๋อก็เรียกติดปากอ่ะ
ซึ่งว่าจริงๆแล้วถ้าเราดูเราอาจจะเรียกเป็นพิมพ์ตามประจำวันเกิดหรือว่าพระองค์นี้ที่เพื่อน
พิมพ์พระประธานหรืออะไรเงี้ยป่ะ
ดูอยู่เนี่ยก็คือว่าเป็นปางมารวิชัยหรือเปล่าใช่ไหม
อ๋อปามาวิชาอ๋อ
ถ้าว่าเป็นสมาธิเขาก็จะเรียกพระพิมพ์สมาธิหรือว่าห้อยพระบาท
ปัง อ๋อ อ๋อ
ก็จะเรียกไปตามลักษณะองค์พระ
อืมฮึมฮึมฮึม
ว่าทำกิริยาแบบไหนหรือว่าพิมพ์นาคปกก็ประจำวันเสาร์ซึ่งว่าเป็นพิมพ์ที่หายาก
อืม
ใช่ไหมแล้วก็พระวันอังคารก็จะเป็นพระปางไสยญาติอะไรพวกนี้ก็มี
อืม
ซึ่งว่าส่วนใหญ่จะเจอในพระโคนสมอและซึ่งว่า พระโคนสมอเนี่ยที่เราบอกว่าเป็นของอยุธยาแต่ทำไมวัดพระแก้วมาเกี่ยวอะไรกับวัดพระแก้วเพราะว่าตอนสร้างพระบรมมหาราชวังเนี่ยร.1เนี่ยรัชกาลที่1เราเนี่ยได้ไปเอาพระที่แบบว่าอยู่ที่อยุธยาเนี่ยที่
อืม
เอามาบรรจุไว้ในวัดพระแก้ว
อ๋อ
อ่า
อ
มาบรรจุไว้ในเพดานจนมาถึงรัชสมัยรัชกาลที่7พ.ศ. 2475ซึ่งว่าตอนนั้นกรุงเทพ ครบ150ปี
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าจะต้องทำการบูรณะวัดพระแก้วเพราะว่าอายุ150ปีแล้วทั้งพระบรมมหาราชวังอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อืม อืม
ก็คือมีการรื้อเพดานโบสถ์อะไรพวกนี้พระพวกนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือก็ นะเพราะว่าการที่รื้อ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระแก้วครั้งนั้นน่ะคือได้พระมามากมายหลายพิมพ์นะ มีเยอะแยะมาก
อ๋อเยอะเพราะว่าก็รวบรวมมาจากกรุงศรีอยุธยาใช่ไหม
ไม่มีพระที่สร้างขึ้นในสมัยยุครัตนโกสินทร์ก็มีซึ่งว่าโคนสมอเนี่ยสร้างในยุค
อ๋อ
รัตนโกสินทร์ก็มีแต่จะเป็นพิมพ์องค์เล็กกว่าจะไม่ใหญ่
ก็มีอ๋อ อ๋อ
ก็คือแบบว่าจะองค์เล็กกว่าโดยที่แบบว่าเลียนแบบพิมพ์ทรงแกะพิมพ์กันขึ้นมาใหม่ก็
อ๋อ อ๋อเออ ไอของเพื่อนก็มีนี่ก็เห็นอยู่เนี่ยไว้วันหลังเดี๋ยวคลิปนั้นคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปมาให้ชมดูเนาะ
ก็ อ่า
เออว่าเห็นของเพื่อนมีอยู่
ได้เพราะว่าการที่บอกว่าบูรณะวัดพระแก้วครั้งนั้นน่ะมีพระพิมพ์ต่างๆเยอะแยะมากมายซึ่งว่าส่วนใหญ่แล้วที่ว่า
เออ
จะได้เห็นน่ะน้อยมากเพราะว่าพวกเนี้ยเขาส่งออกไปขายต่างประเทศหมดเพราะว่าเมื่อก่อนนี้คนไทยเรามองแบบว่ามันไม่มีราคา
อืม เออ
แต่ต่างประเทศเขามองเป็นวัตถุโบราณ
เออ
มันก็จะมีพวก
แล้วเขามองเป็นงานศิลปะด้วยนะใช่ไหมเป็นศิลปะ
อ่าใช่เขามองเป็นแบบว่าเหมือนกับเนี่ยขอ
ศิลปะวัฒนธรรม
งโบราณไงฮะเพราะว่าประเทศไทยนี่เราเป็นประเทศก่อนประเทศอเมริกาด้วยซ้ำไป
อืม เราไปมองเรื่องไอ้เนี่ยเรื่องราคาค่างวดไง
<laughs> ใช
ฝ่รั่งมันมองเรื่องเป็นแบบเออเป็นของโบราณมันก็เก็บซื้อเก็บสะสมไป
แต่คือของเรามองว่าเป็นไม่มีราคาไง
เออเราไปมอง
ไม่มีราคาแต่ฝรั่ง
เอาราคาเป็นตัวตั้งต้นนะตัวกำหนด
ว่าเนี่ยก็คือพระที่เขาส่งออกไปขายเนี่ยองค์หนึ่งก็เมื่อก่อนนี้อยู่ประมาณ300 ดอลลาร์300 ดอลลาร์นี่สมัยก่อนนะสมัย
25 บาทมั้งถึงไหม20
ตอนนั้นก็น่าจะอยู่ดอลลาร์25
เออ
บาทถ้า 300 ดอลลาร์มันตีเป็นเงินเท่าไหร่ก็ลองคูณเอาไปแล้วกัน
เออ เออก็ 7,500
อ่า
เออเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยของเราเป็นระบบตะกร้านะไอ้
แล้วมามีลักลอบ
currency exchange อ่ะ
อ่า
นะ มันเป็นตะกร้าจะอยู่ที่24
นั่นแหละ
25ประมาณนั้นอ่ะ
ที่ฟังจากคนเก่าคนแก่เขาเล่ามาก็คือได้รับรู้มาตามนี้เพราะว่า
อืม เนี่ยแล้วไอ้ชำรุดที่ซ่อมนี่เพื่อนซ่อมเองหรือว่าเขาซ่อมมาตั้งแต่แรกตอนที่เพื่อนได้มา
แล้วได้มาก็เป็นมาแบบนี้แล้ว
อ๋อได้มาที่เขาซ่อมมา
น่าจะเจ้าของเดิมคงจะเอากาวหรือเอาอะไรติดตามความคิดของเขาอะทำให้พระมันอยู่ได้อะนะ
อ๋อ เออ เออใช่ใช่เพราะไม่งั้นก็ต้องเก็บแยกกันเหมือนของเพื่อนเนี่ยเห็นว่าเก็บ
เพราะว่าของตัวเพื่อนเองถ้าพระแตกพระหักเพื่อนยังไม่ซ่อมเพื่อนจะปล่อยไว้ตามสภาพนั้นเลยไง
แยกแยกเยอะ เออ
ที่เห็นเห็นอยู่นี่ถามว่าพระบางองค์ก็แตกแล้วทำไมไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่นี่ก็ซ่อมก็โอเคนะก็โอเคนะผมว่า นะเพื่อนว่าก็โอเคนะเนี่ย
อืม
ถึงแม้จะดูเป็นริ้วรอยแต่ก็เห็นความสมบูรณ์ของมันว่ามันก็โอเคนะ
เพราะว่า
อยู่รวมไม่แล้วมันแตกตรงเสียงท่านด้วยไงพอมันเข้าไปมันก็โอเคดูดีนะ
มัน
ก็สวย
คือจริงๆแล้วอย่างถามผมว่าถ้าคุณอาบอกว่าหักแล้วแบบต้องเอาพระไปไว้วัดเหมือนอย่างที่เขาบอกอ่ะถ้าสมเด็จวัดระฆังหักอ่ะใครจะไปไว้วัดนะ
คุณจะใครไปวัด พระแท้
<laughs> เอามาให้ผมนะผมชอบพระแตกๆหักๆเอามาให้ผม
เออ เออเออเออใช่โอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาให้ดูอะไรนะพระโคนสมอของอะไรนะของต้นรัตนโกสินทร์นะ
<laughs> อ่า
ทรงพิมพ์จะเล็กกว่านี้อีกหน่อยนะอันนี้จะค่อนข้างใหญ่
จะเล็กลงมานิดนึงเพราะอืม
จะย่อลงมาอีกได้โอเคงั้นเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ